สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนหัวเทียนนะครับ ซึ่ง วิธีการรื้อต่างๆนะครับ รวมทั้งท่อ ID ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็สามารถไปดูจากคลิปเก่าได้นะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับ ก็จะมี 1 ก็คือ บล็อกเบอร์10นะครับ อันนี้สำหรับขันเอาตัวคอยออกมานะครับ ก็จะมี 3 ตัวนะครับ ดูจากคลิปเก่าได้นะครับ อันต่อมาก็หัวเทียนนะครับ ของแท้ศูนย์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับก็คือ บล็อกเบอร์14นะครับบล็อกถอดหัวเทียนเนี่ยเราจะตรงกับเบอร์14แต่เนื่องจากว่า Nissan March เนี่ยนะครับมันจะมี ช่องคอยเนี่ยครับค่อนข้างจะเรียกว่าเล็กนิดหนึ่งนะครับดังนั้นลูกบล็อกของบางยี่ห้อเนี่ยมันจะ ไม่สามารถยัดเข้าไปได้ตรงนี้นะครับ อันนี้เบอร์14นะครับ แล้วก็ต้องยาวสักนิดหนึ่งนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ หยิบหัวเทียนออกมาได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าค่อนข้างช่องค่อนข้างลึกแล้วก็แคบนะครับอันนี้ก็คืออุปกรณ์ ที่เราจะใช้สำหรับการเปลี่ยนหัวเทียนในวันนี้นะครับวันนี้ไม่ได้เปลี่ยนตัวแรกนะครับจะเปลี่ยนตัวที่2ตัวที่3นะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ดึงคอยออกมานะครับสายสัญญาณ โอเค ออกมาแล้วนะครับ เก็บไว้ดีๆเดี๋ยวเราจะ ไปที่ หัวเทียนนะครับก็หลังจากใช้อุปกรณ์ถอดหัวเทียนตัวนี้นะครับ แล้วก็เราก็ใช้ คอยของเราเนี่ยดึงหัวเทียนขึ้นมานะครับ ก็หัวเทียนเก่านะครับนี่ออกมาละ พอดีตั้งกล้องไม่ได้นะครับ ก็จะเห็นว่า ขับมา 150,000 กิโลนะครับก็ สภาพยังดูใช้ได้อยู่นะครับ แต่ก็ดำมากละก็คิดว่าถึงเวลาแล้วนะครับ เข็มก็ยังพอมีนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนอันใหม่ดีกว่าเนาะ นี่อันนี้ก็อันใหม่นะครับ ถอดมาจากกรอบนี้นะครับเดี๋ยวเราเอา ตัวหุ้มเข็มมานะ โอเคนะฮะเข็มชิดกว่าเดิมเนาะยังใหม่อยู่ ครับเปลี่ยนตัวแทนลงไปนะครับ ก็ หมุนทางด้านนี้นะครับ โอเคลุยกันเลย กำลังหมุนหัวเทียนลงไปนะครับ อุปกรณ์ถอดหัวเทียนตัวนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไม่ค่อยแข็งแรง นะครับแต่มันพอดีมันบางนะครับ ไม่งั้นใส่แล้วมันไม่พอดี แบบหนารู้สึกว่ามันจะลงแล้วมันไม่ลงล็อกพอดีนะครับ ลูกบล็อกบางอย่างจะลงไม่ได้นะเบอร์14ใส่คอยเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ใส่สวิตช์แล้วก็ใส่น็อตก็จบแล้วครับโอเคนะครับ อันนี้ก็ ตัวที่3นะครับ เดี๋ยวก็ถอดหัวเทียน ออกมาด้วยกัน อุปกรณ์ถอดนะครับเหล็กมันพอดีแต่ว่าแหมไม่ค่อยถนัดเลย นะครับ โอเคเดี๋ยวเราถอดออกมากัน นี่นะครับผมใช้ลูกบล็อกเบอร์14เนี่ย มันลงไม่ได้ครับเพราะความหนา มันไม่ได้นะครับมันไม่พอดีหัวเทียน นี่มันหนากว่า นะครับอันที่ใช้เนี่ยมันจะต้องบางนิดนึงนะครับก็คือ ให้ดูนะครับหมุนออกมาก่อนนะครับ ตอนหมุนครั้งแรกมันจะฝืดนิดนึงนะครับต้องใช้งัดนิดนึงนะครับตอนนี้มันก็จะสามารถ นี่นะครับเป็นตัว งัดได้นะครับหมุนได้ นี่น่าจะหลุดละ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะครับเห็นไหมฮะมันจะบางกว่า มันถ้าเกิดใครมีลูกบล็อกที่มันบางบางๆหน่อยก็จะถอดหัวเทียนได้เบอร์14นะครับ แต่ถ้าลูกบล็อกทั่วๆไปเนี่ยมันหนาครับมันจะ ครอบหัวเทียนไม่สนิทแล้วมันจะหมุนไม่ได้นะครับ ลองหาดูนะครับนี่ผมซื้อมาจะ แต่ว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงนะผมว่านะเหล็กมันตัวเนี้ยมันงอง่ายตัวใหม่นะครับ เห็นไหมตรงนี้บล็อกตรงนี้ 6ตรงนี้นะครับมันเป็นเบอร์14แต่พื้นที่ในการครอบมันเนี่ยตรงเนี้ย ในช่องนี้นะครับ มันแคบมากบล็อกธรรมดาลงไปไม่ได้ ต้องใช้บล็อกของเขานะครับที่มันจะบางหน่อยจะลงไปได้นะครับ เดี๋ยวใส่กันเลยนะครับ แล้วนะครับก็ค่อยๆหมุนเข้าไป ตอนใส่ยากนิดนึงครับเพราะว่า <laughs> มันจะต้องระวังมันร่วงหล่นลงไปนะครับ ค่อยๆหมุนนะครับให้มันตึงๆ โอเคครับสตาร์ทแล้วก็เครื่องก็ เดินออกมาเรียบใช้ได้ดีครับ เปลี่ยนหัวเทียนนะครับ โอเค เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ